สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการต่อสวิตช์6ขานะครับ เป็นสวิตช์แบบ6ขานะครับ แบบนี้ทั้งที่เป็นรุ่นมีไฟและก็ไม่มีไฟนะครับ หลักการต่อใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับ มีไฟเวลาต่อแล้วไฟก็จะติดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ ที่มีไฟนี้220 โวลต์นะครับ อันนี้ต้องใช้กับไฟ 220 โวลต์ไฟจึงจะติดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคเป็น 220 โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีไฟนะฮะ เราก็สามารถเอาไปรุ่นไม่มีไฟนี้เราสามารถเอาไปต่อกับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเอาไปใช้ 12 หรือ 24 ก็ได้นะครับ แต่ไฟก็จะไม่ติดแค่นั้นเอง แต่สถานะการใช้งานสวิตช์ก็จะเหมือนเดิมนะครับ การต่อสวิตช์6ขานะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าต่อ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็โดยการเอาตัวไฟนะครับ เข้ากับ ขากลางอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ จำใช้งานให้ดูเลยนะครับ ก่อนใช้งานก็ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันนี้แบบ6ขานะครับ ตัวนะครับ เราก็จะต่อไฟนะฮะอันนี้เข้าขากลางแบบนี้เลยนะครับ เข้ากับขากลางอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลอดไฟอย่างนี้นะครับ หลอดไฟของชุดนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ด้านนี้ นะฮะ ส่วนหลอดไฟอีกหลอดนึงนะครับ ก็เป็น2ขาที่เหลือนะครับ ด้านข้างที่เหลือนะครับ หลอดไฟจะต่อเข้ากับด้านข้าง นะครับ ไฟก็จะเข้ากับ2ขาตรงกลาง นะฮะ แบบนี้นะครับไม่ว่ามีไฟหรือไม่มีไฟหลักการต่อใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบปลั๊ก เทสนะครับ ก็ปรับสวิตช์ให้อยู่ตรงกลางก่อนนะฮะตัวนี้เป็นสวิตช์แบบ on off on นะครับ off อยู่สถานะตรงกลางนะครับแล้วก็ on ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กลองไฟดูนะครับอันนี้ นะฮะ ครับ สังเกตนะครับไฟจะติดอยู่ตลอดนะครับแบบนี้เพราะว่าเราป้อนไฟเข้า2ขานะครับ ไฟมันก็จะติดตลอดนะฮะ การเปิดการใช้งานก็จะสลับกันนะครับ อันนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ถอดปลั๊กก่อน นะครับ และถ้าเป็นไฟที่เป็นไฟ DC นะครับ ไฟ DC เดี๋ยวเรามาลองกับชุดที่มันไม่มีไฟอันนี้แล้วกันนะครับ ของไฟ DC นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองกับตัว สวิตช์ตัวที่ไม่มีไฟอันนี้นะครับ ไฟก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ แต่ไฟ DC มันก็จะมีเป็นขั้วบวกขั้วลบอันนี้นะครับ แล้วก็จ้ำไฟเข้าขากลางก่อนเลยนะครับ อันนี้ นะครับ นะฮะ ไฟเข้าขากลางอันนี้นะครับ แล้วก็มาต่อเข้าอันนี้เดี๋ยวทดลองกับตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าต้องการให้ถูกขั้วนะครับ เราก็ต่อสีให้ตรงกันนะครับ นะฮะ สีแดงกับสีดำนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สีแดงสีดำนะฮะ โอเคอันนี้ก็ต่อ ประมาณนี้นะครับ ถ้า ระบบ DC ต้องการขั้วที่มันถูกต้องนะฮะเราก็ต่อแถบสีให้เหมือนกันนะครับ สีแดง กับสีดำนะครับ อันนี้ขั้วก็จะตรงกันนะครับ นะฮะก็เปิดใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็เปิด ตรงกลางออฟแล้วก็ด้านข้างนะฮะ นี้นะครับ ก็เป็นการใช้งานที่เหมือนกันนะครับ แต่มอเตอร์พวกนี้มันก็สลับขั้วกันได้มันก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ยังทำงานฮะ เดี๋ยวจะลองสลับให้ดูนะครับ นะฮะ ถึงขั้วไม่ถูกต้องมันก็ยังทำงานนะครับ ของที่เฉพาะที่เป็นตัวมอเตอร์พวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นหลอดไฟ ที่ระบุขั้วหรือวงจรที่ต้องการขั้วชัดเจนนะครับ ก็ต้องต่อให้ตรงกัน นะครับ ตามนั้น โอเค การต่อสวิตช์6ขานะครับ ก็แนะนำการใช้งานกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ ต่อไฟเข้าตรงกลางแล้วก็ อุปกรณ์ออกด้านข้างสองข้างแค่นั้นเองนะครับ โอเค ขอบคุณครับ